สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีกรกฎนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็ท่านใดที่ทราบว่าตัวเองเป็นคนลัคนาราศีกรกฎก็ดูคลิปนี้ได้นะคะ หรือท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาก็ดูราศีได้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ต้องบอกว่า เป็นช่วงเดือนนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินนะคะ คุณมีโอกาสที่จะนำเงินไปลงทุนนะคะ หรือนำเงินไปสร้างผลกำไรนะคะ หรือจะแปลว่าเอาเงินไปต่อเงิน มีการลงทุนในเรื่องของการเงินนะคะ นำเงินที่มีอยู่เนี่ยเอาไปลงทุนแล้วมันต่อเงินนะคะ หรือจะแปลว่ามีโอกาสนำเงินไปลงกับหลักทรัพย์ ลงกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยเช่นกันนะคะ หรือเอาเงินไปลงทุนเกี่ยวกับหุ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎจะมีการบริหารหรือมีการจัดการในเรื่องของการเงินเป็นอย่างดี คุณมีโอกาสที่จะมีหัวคิดมีแนวคิดหรือมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับรายได้ มีโอกาสมีช่องทางรายได้ใหม่ๆเข้ามา มีรายได้คู่ขนานหรือรายได้ที่มีอยู่มันมีโอกาสที่เกิดการขยับขยาย มีรายได้มากกว่า1ถึง2ช่องทางเกิดขึ้นนะคะ มันมีโอกาสที่จะได้หยิบจับทำอะไรใหม่ๆ แล้วมันก่อลาภผลในเรื่องของการเงินการทองเข้ามาเป็นอย่างดี เป็นตามที่คุณพึงพอใจนะคะ รวมไปถึงชาวกรกฎดวงยังบอกอีกว่าคุณมีโอกาสได้เงินจากบุตรบริวาร ได้เงินจากลูกจากหลาน ลูกหลาน ในที่นี้หมายถึงว่ามีโอกาสมีโชคจากบุตรบริวารนะคะ หรือมีความโชคดีบางอย่างเรื่องของการเงินการทองจากลูกจากหลานเกิดขึ้น นะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่าการเงินการทองของคุณเนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะมีการขยับขยายนะคะแล้วก็มันไปเชื่อมโยงในเรื่องของงานด้วยนะ ในเรื่องของการทำงานต่างๆเนี่ยดวงบอกว่าจะมีช่องทางในเรื่องของ งานมากขึ้น เขาเรียกว่ามีลู่ทางในการทำมาหากินเพิ่ม พบช่องทางอะไรใหม่ๆทางการงาน หรืออยู่ดีๆ มีแนวคิดมีไอเดียที่มันแปลกใหม่นะคะ ที่จะนำมาพัฒนาหรือต่อยอดในกิจกรรมทางการงานที่ทำอยู่ แล้วสามารถที่จะสร้างรายได้เข้ามาเป็นอย่างดีอย่างนี้ก็ได้นะคะ ดวงยังบอกอีกว่าเรื่องงานเนี่ยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีกิจกรรมทางการงานร่วมกันกับคนอายุน้อยกว่าก็ได้ หรือท่านใดที่มีลูกมีหลานเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโปรเจกต์หรือทำกิจกรรมทางการงานร่วมกันกับลูกกับหลานเกิดขึ้น นะคะ ดวงชะตาเนี่ยนะคะยังบอกอีกว่า เรื่องงานเป็นช่วงที่คุณจะมีความขยันขันแข็งหรือมีความคิดแน่วแน่ในการทำงานมากเป็นพิเศษ ท่านใดที่ทำงานประจำเนี่ยคุณก็จะมีความวิริยะอุตสาหะในการทำงานหรือพยายามที่จะหาช่องทางอะไรใหม่ๆแปลกๆทางการงานเพิ่มเติมด้วยนะคะมีโอกาสได้ทำงานหลากหลายหน้ามีการขยับขยายงานหรือท่านที่ทำงานประจำคุณมีโอกาสที่จะได้ทำงานส่วนตัว หรือทำงานอย่างอื่นที่นอกเหนือจากงานประจำรวมไปถึงรายได้หรือการเงินต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีรายได้ที่นอกเหนือจากรายได้จากงานประจำด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าดวงเนี่ยในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยหรือว่าในเรื่องของงานก็ดีเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีการริเริ่มบุกเบิกหรือทำอะไรใหม่ๆนะคะเกิดขึ้นได้หยิบจับในสิ่งที่ไม่เคยกระทำนะคะ มันมีการริเริ่มละกันริเริ่ม ค้นพบช่องทางรายได้ใหม่หรือได้ทำกิจกรรมทางการงานอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าถ้าพูดถึงนะคะในเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยช่วงนี้นะผู้หลักดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนมรณะนะคะมันมีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่มองไม่ดีผู้หลักผู้ใหญ่เพ่งเล็งถูกผู้หลักผู้ใหญ่จ้องจับผิด นะคะหรือเป็นช่วงที่ถ้าคุณมีหัวหน้างานคุณมีโอกาสที่จะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานหัวหน้างานจ้องจับผิดมีปัญหากับหัวหน้างาน หรือ หัวหน้างานบางคนผู้หลักผู้ใหญ่บางคนในที่ทำงานแข็งข้อแรงใส่ ทำอะไรต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาอย่างนี้ก็ได้นะคะ ดวงบอกมาในลักษณะนี้นะ มีโอกาสมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นด้วยนะคะหรือไม่เช่นนั้นจะแปลว่าญาติผู้ใหญ่เนี่ยที่รู้จักจะเจ็บไข้ได้ป่วย นะคะส่วนชาวกรกฎเนี่ยนะคะดวงยังบอกอีกว่าในเรื่องของลาภผลหรือโชคลาภต่างๆเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะมีโชคจากการเสี่ยงนะคะท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคซื้อหวยเนี่ยนะคะก็ลองเสี่ยงดูมีโอกาส มีลาภผลหรือมีลาภลอยบางอย่างเข้ามาจากการที่เสี่ยงโชคจากการซื้อหวยอย่างนี้ด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ดวงเนี่ย ยังแปลกอย่างหนึ่งว่า ท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเนี่ยนะคะท่านลองเอาอายุเลขคนตาย วันเดือนปีเกิดพศเกิดคนตายไปเสี่ยงดูนะคะดวงบอกมาในลักษณะนี้มีโอกาสได้ลาภผลบางอย่างมาจากความเป็นความตายนะคะเช่น ถ้ามีญาติพี่น้องท่านใดที่เสียชีวิตเนี่ยก็ลองเอาเลขอายุของเขาเนี่ยไปเสี่ยงดูนะคะมีโอกาสได้ลาภผลจากความเป็นความตายหรือ จะแปลว่าได้ลาภผลจากของเสียหายนะคะอย่างนี้ด้วยเช่นกัน ดวงยังบอกอีกว่าท่านมีโอกาสที่จะ ได้เงินที่มันข้องเกี่ยวกับการต่างประเทศก็ได้นะคะหรือได้เงินจากการที่ข้องเกี่ยวต่างถิ่นแดนไกลด้วยเช่นกันนะคะหรือท่านใดที่มีรายได้จากต่างประเทศมีช่องทางจากต่างประเทศเนี่ย ต้องบอกว่าจะมีการขยับขยายในเรื่องการเงินการทองการเงินจะ ได้เงินเพิ่มขึ้นมีลาภผลเกี่ยวกับ การเงินมากขึ้นนะคะถ้าท่านมีช่องทางรายรับจากต่างประเทศ หรือท่านใดที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยถือว่าจะอยู่ในมุมที่ดีนะคะ ต่อมาในทิศทางของความรัก ชาวราศีกรกฎถ้าคนโสด เนี่ยเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจเพศตรงข้ามหรือรวมไปถึงมีโอกาสดึงดูดเพศเดียวกันด้วยก็ได้นะคะเป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎในเรื่องความรักคุณจะมีตัวเลือก มีคนเข้ามานะคะหรือมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์นะคะแล้วก็มีโอกาสเจอใครบางคนที่แนะที่คือครอบครัวคุณญาติพี่น้องคุณหรือเพื่อนคุณเนี่ยมีโอกาสแนะนำใครบางคนมาให้กับคุณแต่ต้องบอกว่าที่ทางความรักคนโสดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีรักแล้วก่อทุกข์มีรักแล้วมีแต่ความทุกข์ ในเรื่องราวของความรักไม่มีความสุขในความรักแม้คุณจะเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์นิยมเนื้อหอมดึงดูดเพศตรงข้ามก็จริงแต่ในเรื่องของความรักไม่เอื้ออำนวย มีรักระวังก่อทุกข์ระวังไม่ได้ดั่งใจก็คือคบใครต้องดูดีๆเอาเป็นว่าชาวกรกฎอย่าเพิ่งเน้นในเรื่องของความรักมากนะคะเพราะว่าเรื่องราวความรักเนี่ย มีรักเมื่อไหร่ก่อทุกข์หรือคุณจะเสียเวลาในเรื่องของความรักตรงนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาคนมีคู่เป็นช่วงที่ชีวิตคู่ค่อนข้างที่จะมีความเครียดความวิตกกังวลความหวาดระแวงหรือความทุกข์อกทุกข์ใจเกิดขึ้นด้วยนะคะ มีความขมขื่นในความรักนะสำหรับคนมีคู่เนี่ยช่วงนี้ทะเลาะกันบ่อยขึ้นมีปากเสียงกันบ่อยขึ้นด้วยเช่นกันนะคะแล้วคนมีคู่คุณมีโอกาสที่จะมีมือที่3มีรักสามเศร้าหรือมีรักลับๆรักซ้อนเกิดขึ้นด้วยนะคะ ดวงชะตาก็โชว์มาในลักษณะนี้นะคะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ